สนับสนุนโดยสายแปลงหูฟัง 3.5 to PC ยาวพิเศษ 100 เซนติเมตร การันตีจากผู้ซื้อสนใจสแกน QR Code จากภาพได้เลย
อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีวัยรุ่นรถพ่วงซิ่งทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ผมมี map นะฮะเป็น map เปรู ปิโนนะครับเปรูปิโนนะครับ เป็น map ที่ไม่ใช้ DLC map นะฮะ ก็คือ ใครที่ซื้อเกมแท้มาก็ลงได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี DLC map นะครับ วันนี้ นะครับเป็น map ที่ก้นหอย ไม่ใช่ก้นหอยนะครับ ตัวงูเยอะมากครับ งูแบบนี้เนี่ยเยอะมากนะครับ map งู <laughs> map งูแล้วกันเนี่ยดูนะครับ งูอย่างเยอะเลยครับผม เข้าโค้งกันแบบให้อ้วกแตกกันไปเลยนะครับ วัยรุ่นนะฮะ <laughs> ก็ นะครับ นี่ผมก็เคยเอามา stream แล้วนะครับ เคยเอามาขับนะฮะ เอามา convoy ได้ด้วยนะครับ map เนี้ยนะฮะก็นานแล้วนะครับ ก็เมื่อ 2 เดือนที่แล้ว แต่ไม่ได้สอนลงนะครับ แต่วันนี้จะเป็นคลิปสอนลงนะครับ โหลดแล้วก็ลงนะครับให้ดูนะครับ สร้างโปรไฟล์ให้ดูด้วยนะครับสำหรับใครที่ ช่วงนี้ไม่มี map เล่นนะครับเหงาๆนะฮะไม่มี DLC ด้วยนะครับ ไม่มี DLC map ด้วยนะครับ เบื่อ map เดิมเนี่ยก็เอา map นี้ไปเล่นได้นะฮะปีนภูเขาได้นะฮะ ปีนโค้งได้นะครับ คือโค้งมันจะโหดมากเลยครับ ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมยังไม่เคยไปนะครับ เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยผมก็เคยไปไปละนะครับ ยังไม่เคยไปจุดนี้นะจุดนี้โหดมากเลยนะครับ เมืองนี้ยังไม่เคยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะไปขับเล่นซะหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเมืองนี้แหละนะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็มีทั้งอุโมงค์นะครับ มีอุโมงค์ด้วยนะครับ มีน้ำด้วยนะครับ มีเป็นทางผ่านน้ำด้วยนะครับ เป็นทางดินเนี่ยก็มีทางนี่พอได้อยู่นะครับ พอสมควรเลยนะฮะประมาณ แบบนี้เลยนะฮะภูเขาก็ใช้งานได้อยู่นะฮะภูเขาก็สูงนิดนึงนะฮะก็ นะครับประมาณนี้เลยเนี่ย ก็ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดและลงและโกงตังและตั้งค่าให้ดูด้วยนะครับ ตั้งค่าเกมนะครับ สร้างโปรไฟล์ใหม่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะฮะว่าผม ทำยังไงนะครับ ในคลิปนี้ไปดูเลยผม let's go ก็เอาละครับวัยรุ่นทุกท่านนะครับ ก็ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับผม เปิดขึ้นมานะครับ จะเป็น ลิงก์นะครับของ Google Drive นะครับ Map Pino นะครับ <laughs> ไม่ใช่ Pino Peru นะฮะเปรูนะครับ ก็ดาวน์โหลดต่อไปนะครับ 390 เมกนะฮะ อันนี้มันขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะทีนี้นะครับ พอโหลดเสร็จนะครับ ก็ show in folder นะครับ open folder download นะครับ ทีนี้ปิดเบราว์เซอร์ไปนะครับผม เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน โอเค ใช้ไฟล์เดียวนะครับ แต่ไม่รู้ว่า คงจะไม่มีรหัสนะ <laughs> เมื่อกี้ mod map ผมโหลดไปตัวหนึ่งแหละติดรหัสครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาแทนนะครับ โอเค ไป document ครับผม แล้วก็ Euro Truck นะครับ แล้วก็ mod ครับ ตามมาด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกนะครับ ใช้ไฟล์ที่เป็น .scs ที่อยู่ไฟล์นะ <laughs> ที่อยู่ในไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ย โอเค ลงได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า map นี้ใช้ DLC หรือเปล่านะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมเช็ค DLC ก่อนว่าตัวนี้ผมต่ออยู่หรือเปล่านะครับ กดมาตรงนี้คลิกขวา คุณสมบัติ เนื้อหาดาวน์โหลด โอเค ตอนนี้ DLC ผมไม่ได้ต่อนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเกมแล้วไปสร้างโปรไฟล์กันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช้ DLC map นะ ถ้ามันเด้งแสดงว่ามันต้องใช้ DLC ครับ ทีนี้นะครับ สร้างโปรไฟล์ใหม่ครับผม กด new ครับผม รอสักครู่มา ที่รู map ตรงนี้ก็เลือกไปนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ mod ก่อน mod manager ตรงนี้นะครับ อ้าว ไม่ขึ้นเลยเนี่ย หรือว่าผมเคยใส่ไปแล้ว ใช่อันนี้หรือเปล่าเนี่ย มันเขียนว่า DLC Oversize นะฮะ จะเป็นตัวนี้ ไม่มีรูปนะคุณผู้ชม มันเขียนว่า DLC Oversize ผมเคยลงไปแล้ว นี่นะฮะ มันเขียนว่า DLC Oversize นะครับ ติ๊กให้เป็นสีเขียว กด confirm ครับผม ลองดู นี่ไงขึ้นละ เรามาเลือกตัวนี้ครับผม map module นะฮะ module เลือกเป็น Puno Peru นะฮะ ลองกดสร้างแล้วลอง skip ถ้าเด้ง ถ้ามันเด้งแสดงว่าผมต้องใส่ DLC เข้าไป DLC map นะฮะ โอเค ไม่เด้งครับผม โอ้โห โค้งเยอะมากเลยนะฮะ นี่ โค้งเยอะมาก ผมเอาเมืองนี้แล้วกันนะครับ แซนเดียแซนอะไรเนี่ย แซนเดีย แซนเดีย กด terrain ผมกด no ครับ รอสักครู่ครับผม ไม่ใช้ DLC map ด้วย เป็นไงล่ะ map นี้สุดยอดมาก รอสักครู่ครับผม เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็ขั้นตอนการโกงตังและเลเวลนะครับ คุณผู้ชมจะต้องโหลดลิงก์ mod โกงตังและเลเวลที่ผมแปะไว้ลิงก์ที่ 2 ด้วยนะครับ โหลดมาใส่นะฮะ ใส่เหมือนตัว map เลยนะครับ ทีนี้ไป Launchpad นะฮะ กด save กด mod ครับผม แล้วก็ใส่โกงตังและเลเวลเข้าไปครับ นี่ตัวนี้ใส่เข้าไปโอเค กด confirm ครับผม เข้าเกมอีกรอบหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมนะฮะ ขับไปส่ง job นะครับ ประมาณ 2 รอบด้วยกันนะฮะ ผมจะไม่ขับนะฮะ ผมจะบินไปส่งแล้วกัน map นี้นี่ผมเคยลงแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังครับ ทำไมมันคุ้นจัง คุ้นมากเลยเนี่ย ทางเหมือนเปรูเดดโหลดเลยฮะ อ๋อ map นี้ผมเคยไอ้นี่แล้วครับคุณผู้ชม เคยลงแล้ว เอาส่งงานครับ job แรก โอเคเรียบร้อย ส่งอีก2จ็อบครับผม โอ้แต่ละอันละไกลๆทั้งนั้นเลย อันนี้ไปทางเดิมเมื่อกี้ป่ะเอาบินแบบรวดเร็วและว่องไวแล้วกันนะฮะ ถึง กดช็อปสแกนเนี่ยก่อน โอเคแล้วก็ส่ง Ctrl F9 จะกด skip ไป ลอง distance 2ก็พอนะฮะ ประมาณนี้ ทีนี้กด ซื้อได้แล้วนะครับ truck dealer ซื้อได้เรียบร้อย ซื้อสแกนเนียเลยแล้วกัน กดซื้อเลย ทีนี้เสร็จก็ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าเกมต่างๆนะครับ การตั้งค่าก็ gameplay นะครับผม อันนี้นะครับโหมด ไฟอ่านว่า มันคือการจำลองการนอนครับผม ถ้าเอาออกมันตัวละครจะไม่ง่วงนะครับ แล้วก็ ตรงไหนอีกหน้า Truck Setting นะครับ Truck Speed Limited นะฮะ ติ๊กเอาออกด้วยนะครับ สำหรับสายซิ่งนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ตั้งค่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะแล้วก็เรื่องของ garage นะครับ อัปเกรดนะฮะ อัปเกรดให้สุดนะฮะ เอาให้สุดเลยนะครับ ผมอัพไปรอบหนึ่งนะฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ขาดอะไรอีกนะ การตั้งค่า การตั้งปุ่มน่าจะไม่มีแล้วนะ ปิดเปิดกระจกนี่ตั้งเป็นกันหมดแล้วนะครับ เนี่ย Open Window นะครับ โอ้ย Open Light Window นะครับ Close Light Window นะครับ Open อันนี้ปิดเปิดนะครับ ฝั่งนี้ถ้าใครของใครเป็น NA ก็ตั้งเอานะครับ ตั้งเอาเลยนะครับ ว่าจะใช้ปุ่มไหน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เนาะ ในการลงครั้งนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ แมปก็กว้างอยู่นะผมว่าทางโค้งก็เยอะอยู่นะครับ เนี่ยโค้งอย่างเยอะเลย <laughs> นะครับ และยังโหดด้วยนะครับ ผมเคยเอามาเล่นแล้วนะฮะแมปนี้เคยเอามาเล่นแล้ว หรือว่าเคยเอามาลงแล้วนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ วันนี้ครับ บ๊ายบายครับผม